สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับทรงโจรโซนนครนะครับผมก็ วันนี้นะครับก็มีปัญหาโลกแตกนะครับที่ทุกคนเนี่ยต้อง เคยถามแน่ๆเลยกับคำถามว่าวันนี้กินอะไรดีนะครับสำหรับผมก็ปกติเนี่ยผมจะสั่งฝั่งตรงข้ามบ้านกินนะครับแต่ว่าวันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์เขาก็จะไม่เปิดเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเป็นปัญหาสำหรับผมมากเลยถ้าไม่ได้ออกไปไหนก็ไม่รู้จะกินอะไร นะครับแล้วก็บางทีก็เบื่อแล้วสั่งแต่แก๊ปวันนี้เลยจะมาทำอะไรกินเองดีกว่านะครับผมแล้วก็บอกเลยว่าใช้งบแค่สามสิบบาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ รูปร่างหน้าตานี่โอเคนะแต่รสชาติเนี่ยเต็มร้อยแน่นอนนะครับเดี๋ยวยังไงลองไปดูดีกว่าว่าจะเป็นเมนูอะไรผมว่าบางคนน่าจะเคยทำมาบ้างแล้วแหละนั่นแหละแต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยผมบอกให้ลองเลยว่าสามสิบบาทแม่งโคตรเด็ดเจอกัน เมนูของเราก็ง่ายๆเลยครับส่วนประกอบอย่างแรกนะครับสำหรับส่วนประกอบหลักของเราคือ มาม่าต้มยำนะครับ อ่าอันนี้ห้ามพลาดซองละสิบบาทสิบสองบาทไม่เกินนะ ตามด้วย ปลากระป๋องนะครับอ่า จะเป็นโรซ่า หรืออะไรก็ได้นะครับแต่ว่าส่วนมากผมจะใช้โรซ่านะผมรู้สึกว่ารสชาติมันเข้ากันดีนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรจานถ้วยปกตินะครับอ่า หลักๆมีแค่นี้นะครับวิธีการง่ายมากเพียงฉีกซองมาม่า เทลงไป เมนูนี้ไม่เกินสามนาทีเสร็จนะครับ ใส่ลงไปเอาเครื่องปรุงออกมาก่อนนะ เอ้ย ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ผิดคิวแล้วโอ้โห อะไรครับเนี่ย โดดขึ้นมาทำลายพ็อปผมเฉยเลยอ่ะ มีมาม่าแล้วนะครับผมก็ ไปต้มน้ำร้อนเลยง่ายๆครับต้มน้ำร้อนก่อนนะ ในขั้นตอนถัดไปนะครับให้นำน้ำร้อนมาเทใส่ได้เลย อ๋อร้อนนะครับไม่ต้องเยอะมากนะครับประมาณหนึ่งพอ อ่าเทน้ำใส่ไปแล้วโอ้ควันขโมง อ่าหลังจากเราเทน้ำลงไปก็ รอให้เส้นมันนิ่มสักนิดนึงนะครับผมจิ้มจิ้มดูก็ได้อ่า รอก่อนนะครับสักประมาณไม่เกินสองนาที กลับด้านหน่อยอ่า ปึ๊บ นะ มันก็รอไปนะครับสองนาทีแป๊บเดียว นะครับแล้วก็เช็คดูว่าเส้นนิ่มแล้วหรือยังนะครับโอเค พอเส้นเริ่มนิ่มแล้วนะครับก็ขั้นตอนต่อไปนะครับก็เริ่มใส่เครื่องปรุงลงไป ส่วนน้ำเนี่ย ใครชอบซดน้ำเยอะๆก็ใส่น้ำเยอะได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยชอบน้ำไม่เยอะนะครับ ชอบขลุกขลิกก็เลยจะใส่น้ำไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงนะครับ มาเครื่องปรุงนี่บอกเลยว่าต้องใส่ให้หมดทีเด็ด มาม่านี่เขามีดีที่เครื่องปรุงนะ ผมบอกเลย อ่า คือบางคนก็อาจจะเคยเอาไปกินเล่นแหละ รสเนี่ยรู้เลยอะ นั่งดูหนังดูอะไรก็บี้ไปดิ กรอบแกรบกรอบแกรบใส่เครื่องปรุงเขย่ากิน <laughs> ตามสเต็ปเลยอะ โรยลงไปนะครับ โรยลงไป อ่า โรยลงไปให้เรียบร้อย โอเค จากนั้นนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม คลุกเคล้า อ่า ให้เส้น อ๋อ เห็นไหม ต้องให้เส้นมันโดนเครื่องปรุงนะครับ อย่างทั่วถึงนะ อย่าให้มันกระจุกกันนะครับ โอเค อ่า เส้นนิ่ม โอ้โห กลิ่นโคตรหอม ผมบอกเลยนะครับ ถ้า ถ้าในกล้องมันได้กลิ่นนี่คงแบบว่า ใครดูกลางคืนนี่แม่งหิวแน่นอน บอกเลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หิวชัวร์ๆนะครับ อ่า คลุกไปก่อนนะครับ ให้เข้ากันนะครับ อ่า โอ้โห หอมเลยอ่ะ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปก็ง่ายๆเลยครับ นำปลากระป๋องนะครับ อ่า ใครชอบปลากระป๋องยี่ห้อไหนก็ ก็ใส่ไปได้เลยนะ ส่วนตัวผมชอบกินโรซ่านะ เพราะว่ารสชาติปลากระป๋องมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อ่า จะใส่กี่ชิ้นก็ได้นะ ปลากระป๋องเนี่ยขึ้นอยู่กับเราเลย ขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับว่าจะใส่กี่ชิ้นเนี่ยนะ จะเป็นน้ำข้นๆนะครับ โอ้โห ปาดหน้าไปเลย เอ้ยเอ้ย ไม่ออก ไม่ออก ใช้มือมือนิดนึง โอเค ปาด โอ้โห มาเป็นชิ้น มาเป็นต่อน เรียกมาเป็นต่อน โอ้โห มีกี่ชิ้นเนี่ย อุ้ย เยอะจังอะ คิดว่าหมดแล้วเนี่ย เราก็มาแต่งหน้าให้สวยงามกันสักนิดนึงนะครับ ปึ๊บ อ่า อ่า นะครับ โอ้โห ตัวโคตรใหญ่ไหม โรซ่าได้กี่ชิ้นเนี่ย สี่ชิ้นน่ะ เยอะจัด อ่า นะครับ ก็เฉลี่ยให้สีมันสวยๆก่อนนะ โอเค นะครับ แล้วก็ โอ้ย น่ากินเว้ย น่ากินหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ผมเห็นแล้วผมหิวอ่ะ กลิ่นนี่คือบอกว่า คือกลิ่นมาม่าต้มยำเนี่ยมันหอมอยู่แล้วนะ แล้วพอบวกกับปลากระป๋องเนี่ย ผมบอกเลยว่าแม่งสุด โคตรเอาเรื่อง แล้วก็ใครมีท็อปปิ้งอะไรอยากใส่ก็ใส่นะครับ ส่วนตัวผมจะใส่เป็นเห็ดเข็มทองนะครับ เพราะผมชอบกินเห็ดเข็มทองนะ นี่ ใส่ไป กินเยอะก็ใส่เยอะ อยากกินน้อยๆก็ใส่น้อยๆนะครับ อื้อหือ โอ้โห นี่แหละครับ แค่นี้ก็พอแล้วแหละ ผมว่าไม่ต้องสวยงามอะไรมาก แต่บอกเลยว่าอร่อยแน่นอนน่ะ ผมรับประกันเลยนะครับ กับเมนูง่ายๆ เพียงสามนาทีก็เสร็จ นั่นก็คือมาม่าปลากระป๋องใส่เห็ดเข็มทองนะครับ มา ไปลองกันดูได้เลยนะครับ ผมว่าน่าจะถูกใจกันแน่นอนครับผมเป็นไงกันบ้างกับเมนูมาม่าปลากระป๋องนะ อร่อยได้เพียงสามนาทีเท่านั้นนะครับ ผมว่าบางคนน่าจะเคยทำแล้วแหละ ส่วนใครที่ยังไม่เคยทำนะ ผมแนะนำให้ไปลองด่วนนะครับ โคตรอร่อย ผมบอกเลยนะ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวกินโชว์เลยดีกว่า อื้อหือ ดูครับ โอ้โห อืม ใครยังไม่กินข้าวนะ ทำกินเลย ส่วนใครที่กินแล้วแต่หิวอีกนะ ก็ไปเซเว่นด่วนนะ ไปซื้อมากิน ส่วนใครที่กำลังดูแล้วแบบจะนอนแล้วอ่ะ ดันมาเปิดเจอก็นะครับ ดูกินเถอะ ไม่ต้องกลัวอ้วนหรอกนะครับ เดี๋ยวมีเพื่อนอ้วนอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ต้องกลัว กินแม่งเลย <laughs> อื้อหือ เออ เออ เข็มทองอร่อย นะ คลิปเนี้ย ผมขอตัวไปกินก่อนแล้วกัน อร่อยจัด ไม่อยากคุยด้วยแล้ว <laughs> นะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวไปกินก่อนนะครับ โอ้ย ปลาตัวใหญ่จัดเลยอ่ะ อื้อหือ บ๊ายบาย